ท่าวิปริตกรณี เรามาเริ่มด้วยการนอนหงาย สูดลมหายใจเข้าช้าๆ ยกเท้าทั้งสองข้างขึ้น แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้น จนน้ำหนักตัวอยู่บนแผ่นไหล่ ขาและเท้าโน้มข้ามพ้นศีรษะ แล้วสูดหายใจโดยใช้ท้องเป็นส่วนใหญ่ ทำช้าๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดลมในร่างกายไหลแรงเกินไป อยู่ในท่านี้นานเท่าที่รู้สึกสบาย และสามารถทำอยู่ได้โดยไม่ลำบากนะคะ ท่านี้ในประเทศอินเดียมีผู้กล่าวไว้ว่า ให้ผลในทางบำบัดโรคคอหอยพอก ถ้าหากคุณฝึกเป็นประจำ โรคหวัดและต่อมทอนซิลอักเสบจะหายไปได้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเป็นพิเศษ เพราะจะช่วยขจัดริ้วรอยย่นบนใบหน้า ทำให้โลหิตไหลไปหล่อเลี้ยงผิวหนัง และกล้ามเนื้อบนใบหน้า ซึ่งมีคุณค่ายิ่งกว่าการนวดหน้านะคะ กลับสู่ท่าเดิมช้าๆ ค่อยๆลดตัวลง ผ่อนคลาย นอนหงายตามเดิมแล้วนอนพักสักครู่นะคะ ทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ สูดลมหายใจเข้าช้าๆ ยกเท้าทั้งสองข้างขึ้น แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นไป จนน้ำหนักตัวอยู่บนแผ่นไหล่ ขาและเท้าโน้มพ้นศีรษะ และหายใจเข้าออก โดยใช้ท้องเป็นส่วนใหญ่ อยู่ในท่านี้นานเท่าที่รู้สึกว่าสบาย และสามารถทำอยู่ได้โดยไม่ลำบากนะคะ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะด้วยค่ะ